วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จิ๊บกับคุณแม่เนี่ยดูแลตัวเองแบบนี้มายาวนานแล้วนะ แล้วก็เราไม่ได้เข้าโรงพยาบาลหรือว่าไม่ได้ทานยา เพราะว่าเราเป็นหวัดมานานมากจนจำไม่ได้แล้วนะคะ นั่นก็คือวิธีการ recheck ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเรามีภาวะร้อนเกินหรือว่าเย็นเกินนั่นเอง โรคส่วนใหญ่ที่จิ๊บเจอนะคะ ที่คุยกับลูกค้ามายาวนาน ห้าหก ปีเนี่ย พบว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นภาวะร้อนเกิน อย่างเช่น ลมหายใจร้อนนะ เราลองเอามือเอานิ้วมาอังดูนะคะว่าเนี่ยเราออกมาเนี่ยมันรู้สึกร้อนหรือเปล่านะ ตัวร้อนเหงื่อออกง่าย นอนหลับยาก ตื่นมาฉี่ตอนกลางคืนบ่อยๆ หรือว่ามีอาการปวดหัวปวดตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ไม่ขับถ่ายนะคะ หรือว่าเป็นสิวเป็นผื่นเป็นลมพิษบ่อยๆ มีอาการพวกแบบปวดหัวไมเกรน หรือว่าเป็นกรดไหลย้อนอย่างเงี้ย คือเป็นภาวะร้อนเกินทั้งหมดเลยนะคะ พวกนี้คือจะมีมีธาตุไฟกำเริบนะ น้ำจะน้อยคอแห้ง ตาแห้ง ผมกรอบ หรือว่ารู้สึกแบบตอนกลางคืนแบบตื่นมาหิวน้ำมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเข้าห้องน้ำบ่อยๆ แล้วก็ปัสสาวะก็เป็นสีเข้มแล้วปัสสาวะร้อนอีกต่างหาก พวกเนี้ยคือร้อนเกินอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ที่มีภาวะเย็นเกินนะ อาการที่ตรงข้ามกับคนที่เป็นภาวะร้อนขึ้นตอนเช้านะคะ จะมีน้ำมูกไหล เป็นภูมิแพ้ อ่า เสมหะเยอะนะ คนที่เป็นแบบเย็นเกินเนี่ยน้ำเขาจะเยอะนะ อ่า น้ำเยอะแปลว่าเสมหะเยอะ น้ำมูกไหล ท้องอืดบ่อยๆ มือเท้าชานะคะ พวกนี้ก็คือเราสามารถทานพวกสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเข้าไป อย่างเช่นขิงข่าตะไคร้พวกนี้เข้าไปเพื่อเพิ่มลมแล้วก็เพิ่มความร้อนให้กับร่างกาย ธาตุไฟดีขึ้นย่อยดีขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ มาดูโรคที่เกิดจากภาวะร้อนเกินนะ อย่างเช่นชัดๆเลย number one มะเร็ง เบาหวาน ความดันไขมัน ไขมันพอกตับ อ่า กรดไหลย้อน ไทรอยด์ เกาต์ สีดวง พวกนี้คือร้อนเกินหมดเลย อ่ะ บางคนนะคะ เป็นทั้งร้อนแล้วก็เย็นพันกัน อย่างเช่น อ่า ปวดหัว ตัวร้อน พร้อมกับท้องอืดแบบเนี้ย ก็คือเราวิธีแก้นะคะ เราก็ดื่ม อาจจะดื่มน้ำ Chlorophyll ผสมกับน้ำร้อนแบบนี้เป็นต้น ก็คือดื่มทั้งเย็นทั้งร้อนผสมกันไปนะ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันเหมาะกับเราเนี่ย ก็ลองดื่มเลยสักมื้อนึง ลองทานสักมื้อนึงว่าอาหารแบบเนี้ยเราทานแล้วเรารู้สึกมีพลัง รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวอิ่มนานอะไรเงี้ยหรือเปล่านะคะ ตามหลักของหมอเขียว ถ้าเรามีภาวะร้อนเกินเนี่ย เราต้องปรับเรื่องของอาหาร เรื่องของอารมณ์ เรื่องของการออกกำลังกาย การพักผ่อน การนอนหลับ อ่า แล้วก็ในเรื่องของ เอ่ พฤติกรรมในแต่ละวันนะคะ ว่าเราใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวจะลง detail ในแต่ละอันนะคะ <laughs> หมาพยายามปีนขึ้นมาค่ะอาหารร้อนเกินเนี่ย มันก็จะเป็นจำพวกอาหารเนื้อสัตว์นะคะ อาหารที่มาจาก product จากสัตว์ทั้งหมด พวกไข่นมชีส พวกนี้คือร้อนนะคะ แปรรูปอย่างเงี้ย อาหารกระป๋อง อาหารจากแบบขนมปังอะไรเงี้ย คือเขาถึงได้พยายามเน้นให้คนที่เป็นโรคอะค่ะ ทานพวก whole foods แล้วก็ plant based whole foods ก็คืออาหารที่มันไม่ได้ process อย่างเช่นข้าว ข้าวกล้อง อ่า พวกมัน และอีกอย่างก็คือพวกอาหารที่มันมีรสจัด รสมัน รสจัดมากๆ หวานมาก เค็มมาก แล้วการประกอบอาหารก็มีผลกับ กับ การเกิดภาวะร้อนเย็นเช่นกัน อย่างเช่น เราใช้ไฟแรงๆ ข้าวผัดแบบอะไรอะ ผักบุ้งไฟแดงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือ <laughs> อาหารฤทธิ์ร้อนมากๆนะคะ อร่อย แต่ว่าทานบ่อยไม่ได้ อ่า แล้วก็พวกอาหารที่อย่างเช่นต้มจับฉ่ายอย่างเงี้ย การที่เราต้มซ้ำๆ อุ่นแล้วก็มาต้ม กินไม่หมด แล้วก็แช่ตู้เย็น แล้วก็มาอุ่นใหม่ วนไปวนมาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอาหารร้อนประเภทร้อนเกินเช่นกัน อ่า อาจจะเหมาะกับผู้สูงอายุที่แบบชอบท้องอืด ชอบแบบ เอ่อ ยังไงอะ ทานอะ ทานพวกผักดิบไม่ได้อะค่ะ อันนี้โอเคทานได้นะคะ ไฟที่ใช้ก็เช่นกันนะคะ เขาถึงได้บอกว่าไฟ เอ่อ เตาถ่านดีที่สุด ซึ่งโอเคเข้าใจว่าในยุคปัจจุบันนี้มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะคะ เราอาจจะใช้เป็นเตาแก๊สก็ได้ แต่ว่าเตาไฟฟ้าเนี่ยคือแบบแย่ที่สุดนะคะ เตาไฟฟ้ากับ กับพวกไมโครเวฟพวกนี้คือทำให้เกิด อ่า ภาวะร้อนเกิน ทำให้อาหารเป็นฤทธิ์ร้อนได้นะคะ น้ำผักและน้ำ Chlorophyll ของ Me and Mom นะคะ มันมีสรรพคุณฤทธิ์เย็นนะคะ อ่า ใบยะนางมันมีสรรพคุณในการยับยั้งเซลล์มะเร็ง เพราะมันเป็นฤทธิ์เย็นมากอะ แล้วมะเร็งมันร้อนอะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ลองดื่มทั้งน้ำผักแล้วก็น้ำ Chlorophyll ควบคู่กันไปนะคะ เบาหวานความดันไขข้อเสื่อม อืม ของเราใช้ผักที่เป็นฤทธิ์เย็นเกือบสิบชนิดปั่นทั้งกาก อ่า มันจะควบคุมน้ำตาลในเลือด แล้วก็ อ่า พวกความดันก็จะลง ลงไปด้วยนะคะ อืม